ซื้อไปชุดนึงได้เดี๋ยวทำให้ก็ได้
เออเอาดิ เอาดิ
นี่นะ เล็บของหนูนะคะลูกทุกอันหนาหมด
อืม
เนี่ยหนาหมด พอหนาหมดอะถ้าหนูไม่ตัดออกอะถ้าหนูแบบไม่รู้จะตัดแบบไหนต่อไปเล็บจะงุ้มหมดเลย สบายหรอก อันนี้ไม่ได้ตัดกี่เดือนแล้วคะ
ก็น่าจะมาหาพี่เอื้อยอะ
กี่เดือนแล้ววะ3
สามเกือบเกือบสาม ผมไปจีนเมื่อไหร่ นานแล้วอะ ไปตั้งแต่ธันวาก่อนโรคระบาดอะ
อ๋อก่อนโคโรนาใช่ไหม
ก่อนโคโรนามา มันมา เออแต่มันก็แปลกๆนะมันมาเดือนที่มันแบบคนต้องกลับบ้านนะเว็บนะ เหมือนใครมันวางแผนไว้เลยอะ เมืองจีนเขาจะนี่ไง กลับบ้านกันเดือนกุมภาไง แล้วมันก็ระบาดช่วงนั้นอะ กลับมาตุภูมิอะกลับต่างจังหวัดอะหนึ่งเดือนเต็มๆเขาหยุดทั้งประเทศไงหนึ่งเดือนเมืองจีนอะ
หนูไปเที่ยวเหรอคะ
ผมไปซื้อของ
หนูขายอะไรเนี่ยเหรอ
รองเท้า
อ๋อ
รองเท้าผู้หญิง
อ๋อ เอี่ยมยังคะ
เยี่ยม
โอ้โห
นิ้งเลย
หนูไปดูคลิปหนูเลยนะเท้าหนูชมพูมาก ชมพูแบบผู้หญิงเลยค่ะ นี่ถ้าไม่มีขนเนี่ยไม่รู้เลยว่าเป็นผู้ชาย
<laughs>
<laughs> นี่แหละ ทีนี้ตรงนี้ที่มันหนาหนูเห็นไหมทรงหนูมันจะเริ่มเชิด
อ่าฮะ อ่า
ทำเหมือนที่พี่เอิ้มบอกเหมือนกัน
ก็ตะไบไป
จ้า เดี๋ยวพี่เอิ้มให้ตะไบหนูไปอันหนึ่งอะให้หนูไปดูแล
นะฮะ
แต่ถ้าเกิดกลับมายังไม่ดูแลอีกนี่เดี๋ยวเก็บหนักนะ
ฮะ อ่า
นี่นะคะ แล้วหนูก็ เขี่ยทำความสะอาด โอ้โหเนี้ยจิบจิบ แชท วันนี้ไม่มีผู้ช่วย ให้รับ
ไหน
นี่นะคะลูกตัด หนูเห็นนะเล็บของหนูที่โค้งอย่างเงี้ยหนูไม่จำเป็นว่าหนูจะต้องตัดให้ขอบเล็บออกให้หมดนะ
อ่าฮะ
ไม่ได้เหลือไปนิดนึงค่ะลูกเนี่ยตัดเอียง
อ่าฮะ
พอตรงนี้เสร็จใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ดึงออกด้านข้าง
จะหลุดเอง
แล้วมันก็หลุดแล้วเนี่ย
เออ ผมก็กลัวตัดแล้วมันลากมันไม่หลุดแล้วมันก็ดึงยาวไปข้างล่างเลย
ก็นั่นไงอันนั้นคือหนูตัดแทงตรงแล้วหนูก็ดึงขึ้นไปถึงโคนไง หนูก็เลยเป็นไงลูก
อ๋อ
เดี๋ยวแถมทาสีให้ด้วยเอาสีอะไร
อืม เสร็จแล้ว รอดแล้ว เอื้อลงคลิปเราก็ไปดูไงแล้วทำตาม
เอี่ยมไหม
เยี่ยม อืม โอเค
จบ